หลี่ต้องปิน เจ้าเป็นถึงเทพเซียนกลับเกิดความรู้สึกรักใคร่ลักลอบขโมยปิ่นมุกส่งผลให้ปิ่นมุกกลายร่างเป็นมังกรดำสร้างความโกลาหลบนโลกมนุษย์ควรรับโทษเช่นไร
เจ้าแม่โปรดอย่าโกรธเรื่องที่ลักลอบขโมยปิ่นมุกไม่ใช่ปรมาจารย์หลิวผู้เดียวบูตันยินยอมรับโทษพร้อมเขา
เรื่องราวไม่ได้เป็นเช่นนั้น การลักขโมยปิ่นมุกข้าทำเพียงผู้เดียว ข้ายอมรับผลเพียงผู้เดียว
ไม่ใช่นะ
พอแล้ว ปรมาจารย์หลี่ เพียงแค่เจ้าสามารถจุติในแดนมนุษย์หยุดยั้งการถือกำเนิดของมังกรดำ เรื่องที่เจ้าขโมยปิ่นมุกข้าจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น แต่เจ้ากับเทพธิดามู่ตันลักลอบมีความรักต่อกันนี่เป็นการฝ่าฝืนกฎสวรรค์โทษมิอาจอภัย
ต้องปินในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้ว
มู่ตัน
ฮะ
เฮ้ย ถ้าเท้าเจ้าจะตื่นเต็มตาแล้วสินะ
ทูลท่านแม่ปรมาจารย์หลี่และเทพธิดามู่ตัน เราทั้งสองคนรักกัน
เจ้าแม่ ข้ากับปรมาจารย์หลี่รักกันด้วยใจจริงเจ้าแม่โปรดให้พวกเราสมหวังด้วย
ไปมู่ตัน เจ้าก็รู้ว่าหากฝ่าฝืนกฎสวรรค์จะมีจุดจบเช่นไร
จุดจบจะเป็นอย่างไร ต่อให้ต้องตาย ข้าก็จะอยู่กับเขา
บังอาจ มู่ตัน ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต เจ้าก็จะอยู่กับเขาใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ ต่อให้ต้องตาย ข้าก็จะอยู่กับเขา
ได้เลย ในเมื่อเจ้ายอมเสียสละเพื่อเขาเช่นนี้ข้าก็จะทำให้พวกเจ้าสมหวัง นับจากวันนี้ไปพวกเจ้าสองคนจะถูกเนรเทศลงสู่โลกมนุษย์ ไปมู่ตันจะต้องตายเพื่อหลี่ต้องเป็นทุกภพชาติไป เกิดใหม่ร้อยชาติต้องไม่ตายดี
ต้องปีนให้ข้าดูแผลของเจ้าหน่อย
ข้าไม่เป็นไร
ดีซะจริง
นี่
อ๋อ
เจ้ารู้ตั้งนานแล้วใช่หรือไม่เหตุใดจึงไม่บอกข้า
มีบางเรื่องต้องรู้เองจึงจะตรัสรู้ได้นะ
ไปกันเถอะ
ไปที่ใดอะ
เดี๋ยวเจ้าก็รู้แล้ว <laughs>
ต้องปีน เจ้าเป็นอะไรไปอะเปิดประตูนะ
เจ้าไปเสียเถอะ
ข้าไม่ไป ทำไมเจ้าต้องให้ข้าไปอะ ข้าทำอะไรผิดหรือ
เพราะว่าเจ้าเกิดมาก็เป็นตัวซวย ใครอยู่กับเจ้า คนนั้นก็ต้องโชคร้าย ความตายของพ่อเจ้าคือหลักฐานชั้นดี ข้ายังไม่อยากตาย เพราะฉะนั้นเจ้าอยู่ให้ห่างจากข้า ยิ่งไกลยิ่งดี
ต้องปินเราสองคนเข้าใจอะไรผิดกันหรือไม่ฮะ มาคุยกันให้รู้เรื่องได้นะ ทำไมเจ้าถึงต้องไล่ข้าไปด้วยข้าเป็นคู่หมั้นของเจ้านะ
ไม่ใช่แล้ว ข้าตามหาเจ้าเพื่อจะถอนมัน ไม่คิดว่า เจ้ายังอยากให้ข้าไปช่วยพ่อเจ้า จะบอกให้เจ้ามันน่ารำคาญเรื่องเยอะ
ถอนมั่น เจ้าตามหาข้า เจ้าตามหาข้าเพื่อถอนมั่นฉะนั้นหรือ ข้าไม่เชื่อ
ประทับตาไว้แล้วจะเป็นของปลอม ได้อย่างไร
แต่ว่าเจ้าก็ไปหอร้อยบุปผากับข้าไม่ใช่เหรอ
นั่นเป็นเพ่อไถไปจินซิงบังคับให้ข้ากินยาพิษ ข้าถึงได้ไปเจ้าคิดว่าข้าอยากไปจริงๆเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้ เจ้าต้องหลอกข้าอยู่เป็นแน่ ดังนั้นเจ้าจะไม่ไปฆ่ามังกรดำ ใช่หรือไม่
ใช่
ดังนั้น เจ้าจะไม่ช่วยข้าตามหาพ่อข้า ใช่หรือไม่
ใช่
ดังนั้น เจ้าก็จะไม่แต่งงานกับข้า ใช่หรือไม่
ใช่
ข้าไม่เชื่อ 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 ข้าไม่เชื่อเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้เราต้องเข้าใจกันผิดเป็นแน่ เจ้าเปิดประตูสิ ต้องเป็น ข้าไม่เชื่อ เปิดประตู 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 ต้องเป็น เปิดประตู ข้าว่าแล้ว ว่าเจ้าต้องล้อข้าเล่น
ไปซะ
เฮ้ย ไอ้ยา เจ้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะเนี่ย อ๋อ
อันที่จริง ข้าต่างหากที่เป็นตัวซวย ข้าทำให้นางต้องเดือดร้อนอีกแล้ว ในตอนนี้เหมือนทุกอย่างกระจ่างแจ้งแล้ว สิ่งที่ข้าต้องทำ คือกำจัดมังกรดำ
กันทวารของมันเปิดออกแล้วถ้าตอนนี้อยากกำจัดมัน เกรงว่ามีเพียงกระบี่เทพ
หา กระบี่เทพหลิงซาน
เอ้ย เอ้ย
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 ขนาดนั้นคือเขตภูเขาหลิงซาน ที่นี่มีปีศาจร้ายมากต้องระวังนะทุกคนต้องระวังนะ ทุกคนระวังหน่อยนะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เออพี่สู้สัตว์นี่ดูร้ายมากไปดมมันสิ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย ที่นี่แหละ กระบี่เทพอยู่ที่นี่ละ เฮ้ย สิ่งนี้ก็คือกระบี่แห่งฟ้าดินไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหากพวกเราอยากให้มันออกมาทั้งสองคนต้องช่วยข้าจัดค่ายคน เฮ้ย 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 อ๋อ อย่าบอกแวกนะ นี่เป็นค่ายกลพิเศษหากค่ายกลแตกระหว่างทางพวกเราจะโดนพลังย้อนเข้าตัว ไอ้สะกดวิญญาณเหรอ
เจ้ามาทำอะไร ไปสิ รีบหนีไปเสียที ไปสิ
รีบขับขึ้นค่ายกลเข้าสิ
จะไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้ารู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายแค่ไหน รีบไปสิเถอะ
หลิวต้องปิน การมั่นของเราล้มเลิกแล้ว นับจากวันนี้ไป เราไม่ข้องเกี่ยวกันอีก ข้ารู้ว่าพ่อข้าตายไปแล้ว ข้ากลับมาคราวนี้ก็เพื่อล้างแค้นให้พ่อข้า เจ้าโปรดอย่าเข้าใจผิด
อาทิตย์สีเลือดปรากฏแล้วเกรงว่ามังกรดำจะถึงกำเนิดเร็วกว่ากำหนด
เวลาข้ามังกรดำมีไม่มากแล้วเรารีบไปกันเถอะ
เพราะกรรมอยากจะหลีกหนีทั้งหมดเป็นลิขิตของสวรรค์ปล่อยตามธรรมชาติเถอะ ไปสิ
โจมตีไตโหงใต้ล่าล้วนเป็นของข้าแล้ว
ปีศาจผู้โหดเหี้ยมถ้าวันนี้เจ้าไม่ยอมให้จับ วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าอย่างแน่นอน พานางไป
ไปเถอะ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปข้านะ
เป็นยังไงบ้างเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ข้าไม่เป็นไร
เฮ้ยเยอะ
ต้องเป็น
มู่ตัน ไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่เป็นการฝ่าฝืนกฎสวรรค์
กับปรมาจารย์หลิวรักกันด้วยใจจริง
บังอาจพวกเจ้าสองคนจะถูกเนรเทศลงสู่โลกมนุษย์ไปมู่ตันจะต้องตายเพื่อหลีต้องเป็นทุกภพชาติไปเกิดใหม่ร้อยชาติไม่ตายดี
ปรมาจารย์หลิว ปรมาจารย์หลิว
เจ้าจำได้ทั้งหมดแล้วเหรอ
ชาตินี้ข้า ยังจำเจ้าได้อยู่ ข้าก็ตายโดยไม่เสียใจแล้ว ชาติหน้า หากเราได้เจอกันอีกเจ้าอย่าได้ไล่ข้าไปอีก ได้หรือไม่
เกิดชาติหน้า เจ้ายังต้องตายเพื่อข้าอีกนะ ข้ายอม ให้พวกเราไม่ต้องเจอกันอีก
ขอเพียงได้อยู่กับเจ้า ข้าก็ยอมแลกทุกอย่าง ต่อให้ ต้องตายเพื่อเจ้าไป ทุกภพทุกชาติ ข้าก็ยินยอมพร้อมใจ ปรมาจารย์หลิว พวกเรา ชาติหน้า ค่อย ข้าลืมตาได้หรือยัง ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ฮะ ทำไมถึงอยู่กับเจ้าล่ะ
ข้าขโมยกลับมานะ ก่อนหน้านี้หวังหมู่ยึดของเจ้ามา เพื่อจะหลอมรวมพลังปีศาจ ข้ารู้ว่าสิ่งนี้สำคัญกับเจ้ามาก ข้าจึงอาศัยตอนที่เจ้าอวยพรอยู่นำมันมาคืนให้เจ้า ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กน้อย จากปรมาจารย์หลี่
ปรมาจารย์หลี่ ท่านช่างดีกับข้าเสียจริง
ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นเพราะข้า ข้าทำให้เจ้าต้องเดือดร้อน ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ หากนี่เป็นโชคชะตา เช่นนั้นก็ให้ข้า ได้ทำภารกิจให้สำเร็จด้วยเถิด
ปรมาจารย์หลี่ในที่สุดเจ้าก็กลับสู่ร่างจริงอีกครั้ง
ที่แท้มีเพียงการรักใครสักคนที่ใจจริงกระบี่จึงจะรู้จักเจ้าของ
ปรมาจารย์หลี วันนี้มังกรดำได้ถูกกำจัดแล้ว หากคืนปิ่นหยกก็จะกลับคืนตำแหน่งได้
ท่านขุนพลผ้าเหลือง รบกวนทูลแจ้งเง็กเซียนฮ่องเต้ชาตินี้ศิษย์เป็นมนุษย์ มีพ่อแม่อยู่ที่บ้าน มีภรรยาที่ตายแล้วอยู่ที่นี่มีราษฎรอยู่ในใจ มิอาจตัดความรู้สึกจากโลกมนุษย์ รบกวนเง็กเซียนฮ่องเต้ช่วย ให้ศิษย์ได้เป็นทั้งเซียนและมนุษย์ทีเถิด นับตั้งแต่นี้ข้าจะทำดีอยู่บนโลกมนุษย์ และจะไม่ย่างเข้าตำหนักเซียนอีก
ทำเพื่อสรรพสิ่งล้วนดีทั้งนั้นตามใจเจ้าเถิดข้าถือว่าส่งสารให้เจ้าแล้ว
ขอบคุณพลพระเหลืองที่ช่วย
ลาก่อนเทพเซียน
ลาอะไรเล่า ข้าก็เป็นเทพเซียนเหมือนกันนะเจ็บจริงหรือเจ็บปลอมเนี่ย
อ๋อเจ็บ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 
ถ้าอยากดื่มน้ำอมฤตก็ตามข้ามา